ขั้นตอนการปลดในส่วนของ FRP Y เก้า สองพันสิบเก้า โดยการใช้ Ufi Box นะครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผม เชื่อมต่อหรือว่า jump isp นะครับผมตามรูปนะครับผม อ่าขั้นตอนที่สองคือ อ่าในส่วนของ ประกอบเครื่องนะครับ ประกอบเครื่องอ่าประกอบเครื่องโดยการใช้ไฟเลี้ยงจาก ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ ทำการจิ้มนะครับผม Edl เข้าโหมดอ่า COM port ยู เอส บี COM ตามรูปนะครับผมจิ้ม Edl เข้าในส่วนของโหมด COM port ก่อนนะครับนะครับ มันถึงจะ identify เจอในส่วนของ ยู เอฟ ไอ นะครับผมก็คือข้อสามนะครับผม identify แล้วก็ read เก็บในส่วนของอ่าข้อมูลสำคัญของเครื่องก็คือ security นะครับผม read ในสามสองเมกก็ได้ห้าถึงสองเมกก็ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Special Tab ก็คือจะปลดในส่วนของ Clear FRP หรือว่าในส่วนของ Factory Reset ก็ได้ทั้งสองรูปแบบครับ เอาเรามาลองดูกันนะครับ หลังจากที่ได้ขั้นตอนข้อทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ผมทีนี้ก็เปิดในส่วนของอ่าโปรแกรมอ่า อี เอ็ม ซี Toolbox ขึ้นมานะครับผมทำการ identify อ่าตัวโปรแกรมนะครับผมโดยการปรับ speed clock ไปที่ ยี่สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับผมตรงนี้นะครับ อย่าลืมติ๊กถูกที่ detect อี เอ็ม ซี ด้วยนะครับผม อ่า พอเจอข้อมูลสำคัญสำคัญของในส่วนของตัวก็คือเจอเม็ด อี เอ็ม ซี เสร็จแล้วนะครับผม ก็จะไป backup เก็บนะครับผมจะเก็บ ห้าหนึ่งสอง อ่า เอ็ม ไอ บี ก็ได้หรือจะเก็บในส่วนของ สามสิบสอง เอ็ม ไอ บี ก็ได้นะครับผม แต่นี่ผมรีบเก็บแล้ว ผมจะเก็บ ให้ชมในส่วนของสมมุติในส่วนของแปด เอ็ม ไอ บี แล้วผมแปดเมกนะครับผมทำการ read เก็บนะครับผม จะมีไฟล์มีไฟล์โมเดลต่างๆของเครื่องเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ผมเคย read เก็บแล้วกด yes เลยครับ ของผมเคย read เก็บแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ข้อมูลก็จะไปอยู่ที่ตรงที่เรา backup เก็บไว้ก็คือหน้านี้นะครับผมหน้า backup เก็บนะครับอย่าลืม Copy ไปเก็บไว้ในในดีด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเรา backup เสร็จเสร็จแล้วเราก็ไปที่หน้า user area นะครับผมเราก็จะมาในส่วนของอ่าดูในส่วนของข้อมูลต่างๆของตัวไฟล์ war หรือว่าไฟล์ dump ของเครื่องตรงนี้นะครับ ไฟล์สีส้มนี้เราจะ backup เก็บอีก ก็ได้หรือจะไม่ backup เก็บอีกก็ได้เพราะว่าเรา backup จากตรงตรงไฟล์สองเมกแล้วตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของ Special Tab นะครับผมกด Clear FRP นะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่า done ก็เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ Clear FRP log done อะไรก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมแล้วก็ทำการ ทำการถอดนะครับทำการถอดในส่วนของสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ถอดจัมในส่วนของตัว ยู เอส บี ออก แล้วก็ประกอบเครื่องและส่งงานได้ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ขอบ